สวัสดีครับผมมาเดี่ยวภูผาวัฒนาปีดากุลนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดพิษณุโลกกับชุมชนพญาเสือย่านประตูมอญที่นี่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญระดับประเทศถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเที่ยวด้วยกันเลยครับ
มาถึงชุมชนที่นี่ต้องมาที่นี่ก่อนเลยครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธชินราช หนึ่งในพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในประเทศ ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปที่สำคัญอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินสีห์ พระศรีศาสดา พระเหลือ พระเจ้าเข้านิพพาน ทุกๆเช้าวันเสาร์ทางวัดจะมีกิจกรรม ชินราชาเบิกฟ้าเสริมบุญ ตักบาตรรับอรุณหน้าวิหารเสริมพลังศรัทธา ใกล้ๆกันยังมีตลาดริมน่าน ให้นักท่องเที่ยวได้จับจ่ายผลิตภัณฑ์ของคนในท้องถิ่น เสร็จจากกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาชมโบราณวัตถุอันทรงคุณค่า ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระพุทธชินราช ภายใต้การบริหารจัดการโดยสำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม จากนั้นก็มาที่ศูนย์จำหน่ายของฝาก ที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยหรือ ซีพอต ของชุมชนอย่างร้านทิพย์วิมานสราน โดยมีพี่ทิพย์คอยให้ความรู้เรื่องผ้าฝ้ายเข็นมือสีธรรมชาติอย่างเป็นกันเองครับ ก่อนออกจากวัดแวะชิมเมี่ยงคำของร้านเมี่ยงคำสดคุณยายนิด เมนูอาหารถิ่นของจังหวัดพิษณุโลก ภายใต้โครงการ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไป The Lost Taste มาต่อกันที่วัดสำคัญอย่างวัดนางพญา มากราบสักการะบูรพกษัตริย์ณพระพลาหทัยนเรศห้าพระองค์ และที่พลาดไม่ได้คือกราบสักการะสมเด็จพระนางพญาปิดทององค์ใหญ่ ใกล้ๆกันก็มีวัดราชบุรณะ มีปูชนียสถานเก่าแก่ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ทรงคุณค่ามากๆ และอย่าลืมมาเจิมมือรับความเป็นสิริมงคลกับหลวงพ่อสำลีกันด้วยนะครับ รอบชุมชนพญาเสือยังมีโบสถ์คริสต์และมัสยิด ให้เราชมความงามทางสถาปัตยกรรม พร้อมๆกับมาลิ้มรสชาติอาหารและเครื่องดื่มฮาลาลหลากหลายเมนูให้ลอง หรือจะเลือกเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวห้อยขา เมนูสัญลักษณ์ของชุมชนพญาเสือ มานั่งห้อยขาชิวๆชมวิวสวยๆ ชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกันครับ เสร็จแล้วมาต่อกันที่หลงคาเฟ่ คาเฟ่ที่รีโนเวทจากศาลเจ้าเก่าโบราณ ได้บรรยากาศวิถีวัฒนธรรมชาวจีน ใกล้กันก็มีมุมสตรีทอาร์ตไว้ถ่ายรูปอวดเพื่อนๆในโซเชียลกันด้วยแหละครับ เสน่ห์ของชุมชนพญาเสือไม่ได้มีแค่ตอนกลางวันนะครับ เพราะที่นี่มีกิจกรรมการท่องเที่ยวยามค่ำคืน อย่างการนั่งสำล้อถีบชมเมือง ถ่ายรูปเช็คอินบนสะพานนเรศวร สะพานพระราชวังจันทร์ นั่งรับประทานอาหาร ย่านร้านนมริมแม่น้ำน่าน โรแมนติกไปอีกแล้วครับ จบการท่องเที่ยววันแรกก็เข้าที่พักกันเลยครับ ที่ชุมชนนี้มีที่พักให้เลือกหลายแห่ง และห้องพักก็แสนสะดวกสบาย ขอเข้านอนก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ วันที่สองมาเริ่มกันที่มื้อเช้ากับเมนูหมี่ซั่วครับ วัตถุดิบขึ้นชื่อของย่านนี้ เสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นริมคูเมือง และก็เช็คอินกันที่ป้อมประตูเมือง และสตรีทอาร์ตริมกำแพงมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จากนั้นแวะไหว้ศาลหลักเมืองกันหน่อยครับ เสร็จแล้วก็มากันที่โบราณสถานพระราชวังจันทร์ ภายในมีศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ รวมไปถึงอาคารพระสวัสดิราช อาคารสถาปัตยกรรมไทยทรงปัญญา ให้เราได้ย้อนวันวานกัน ก่อนจะไปสักการะขอพรที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากนั้นมาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่สาม แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์วีรกรรมทหารกล้า สำหรับใครที่ชอบสัมผัสวิถีชุมชน ต้องที่นี่เลยครับ ร้านบ้านๆ มีพี่ปาล์มป่าชุมชน คอยพาพวกเราเดินชมพืชผลทางการเกษตร ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรจากสวน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาท่องเที่ยวกันมากเลยล่ะครับ เที่ยวชุมชนพญาเสือมาได้ตลอดทั้งปี เพราะมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจตลอดเลยนะครับ อย่างเช่นงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัลสุดยอดระดับเอเชีย จากการประชุมเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมและเทศกาลกลางคืน ปี สองพันยี่สิบห้า โดยสมาคมเทศกาลและกิจกรรมระหว่างประเทศ สิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยก็หายห่วงครับ มีทางลาดผู้พิการ มีพี่ๆตำรวจท่องเที่ยวคอยดูแล พร้อมบริการรถรางนำเที่ยว มีมัคคุเทศก์ให้ความรู้คู่ความบันเทิงอีกด้วยครับ หากใครสนใจสามารถค้นหาข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยครับ พี่ๆคณะกรรมการชุมชนมีความตั้งใจมากๆ ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ รับรองว่าประทับใจไม่รู้ลืม